สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายกันวันที่ 18 นะคะ วันนี้อาจารย์แอ๋วก็มีแนวทางดีๆมาฝากนะคะ เป็นแนวทางของสามนอยนะคะ เป็นแนวทางของสามนอยนะคะ แนวทางสามนอยของบ่าวสารคามนะคะ วันนี้เป็นแนวทางสามนอยของบ่าวสารคาม เมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่ตัวเน้นนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่ตัวเน้นนะคะ เข้าไปที่ตัวเน้น 85 นะคะ เข้าไปที่ 85 เนาะ แนวทางสามนอยนะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้แนวทางสามนอยบ่าวสารคามมาแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์แอ๋วก็ ออกมา เที่ยวนะคะ วันนี้อาจารย์แอ๋วเดินทางนะคะ เดินทางมา สมุทรปราการนะคะ วันนี้อาจารย์แอ๋วก็เดินทางมาสมุทรปราการ วันนี้ก็มาถึงหมอชิตพอดีนะคะ ก็เลยได้อัดคลิป แนวทางฮานอยของบ่าวสารคามนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาในช่องอาจารย์แอ๋วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 17 ก็เข้าไปที่ 85 ตัวเน้นนะคะ แนวทางสามนอยนะคะ ใครชอบก็จัดนะคะ วันนี้เนาะ ใครชอบแนวทางบ่าวสารคามนะคะ แนวทางนอย วันนี้ใครชอบก็จัดได้นะคะ เป็นแนวทางสามนอยนะคะ มีพิเศษแล้วก็ VIP นะคะ พิเศษ VIP พิเศษแล้วก็ปกติแล้วก็ VIP นะคะ เป็นแนวทางสามนอยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เป็นแนวทางแค่3นอย ใครชอบนอยไหนก็จัดไปนะคะ ใครชอบ พิเศษก็จัดพิเศษไป ใครชอบปกติก็จัดปกติไปได้นะคะ เป็นแนวทาง3นอยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ใครชอบนอยไหนจัดได้เลยนะคะ แนวทางบ่าวสารคามก็มีเหมือนเดิมนะคะ แนวทางก็คือเหมือนเดิมมี8คู่ ดึงมาเน้น3คู่นะคะ บ่าวสารคามก็จะดึงมาเน้น3คู่นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศที่หมอชิต2นะคะ พอดีอาจารย์แอ๋วก็นั่งรถทัวร์นะคะ เดินทางมาถึง หมอชิตเรียบร้อยนะคะ ก็รีบอัดคลิปลงให้กับ ท่านผู้ชมนะคะ รีบอัดคลิปลงให้กับท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวอาจารย์แอ๋วก็จะเดินทางขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวไปสมุทรปราการนะคะ อาจารย์แอ๋วก็ไปคนเดียวมาคนเดียวเดินทางแบบนี้นะคะ นานๆจะได้ออกจากบ้านนะคะ เพื่อจะมาหาแนวทางดีๆ ให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาช่องอาจารย์แอ๋วนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์แอ๋วด้วยนะคะ ใครชอบแนวทางของวันที่ 18 วันนี้ก็จัดนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแนวทางฮานอยมีทุกวันนะคะ แนวทางฮานอยมีทุกวัน วันนี้ใครไม่ชอบนะคะ เราก็ผ่าน ก็ค่อยดูนะคะวันนี้ใครไม่ชอบใครไม่อยากจัด ก็ผ่านได้นะคะเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครชอบก็จัดได้เลยนะคะมีทั้งหมด8คู่นะคะใครที่สะดวกจดก็จดได้นะคะใครที่สะดวกจดจดได้เลยนะคะ ใครที่สะดวกจดนะคะจดเลยนะคะมี20 21 41 40 42 81 82 84นะคะ ตัวเน้นนะคะบ่าวสารคามดึงมาให้3คู่นะคะตัวเน้นก็จะมี82 84 42ใครชอบตัวเน้นก็ จัดได้นะคะใครชอบตัวเน้นก็จัดได้นะคะ3ตัวมีทั้งหมด4คู่นะคะ3ตัวคือ182 184 142 120นะคะใครชอบคู่ไหนก็จัดได้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอลให้แคปนะคะขอพูด8นาทีนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอลให้ดูบรรยากาศนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะให้ดูบรรยากาศหมอชิตนะคะ ให้ดูบรรยากาศหมอชิต ให้ดูรอบๆนะคะ แนวทางของบ่าวสารคามวันที่17ก็เข้าไปที่ตัวเน้นนะคะเข้าไปที่ตัวเน้นนะคะ เข้าไปที่ตัวเน้นเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรพลาดนะคะเพราะว่าอาจารย์แอลพูดในคลิปของเมื่อวานของเมื่อวันที่17ไปนะคะว่า แนวทางฮานอยของบ่าวสารคามนะคะหลุดไป2วันเพราะฉะนั้น วันที่17ไม่ควรพลาดแล้วก็เข้าจริงๆนะคะเข้าตามที่อาจารย์แอลคาดคะเนไว้จริงๆนะคะ แล้ววันนี้ก็ไม่ควรพลาดวันนี้มีโอกาสนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเพราะว่าแนวทางของบ่าวสารคามนะคะแนวทางฮานอยมีทุกวันอยู่แล้วนะคะอย่างวันนี้นะคะใครไม่อยากจัดก็ผ่านได้แต่วันนี้นะคะ ใครที่งบน้อยก็จัดตัวเน้นนะคะใครที่งบน้อยจัดตัวเน้นใครที่มีงบที่พอจะ ลงทุนได้ก็จัด เต็มได้นะคะแต่ให้สังเกตนะคะอาจารย์แอลบอกแล้วว่าบ่าวสารคามส่วนมากจะมาตัวกลับนะคะแต่เมื่อวานนี้ก็มาตัวเน้น ของบ่าวสารคามนะคะแต่ส่วนมากนะคะบอกได้เลยว่ามาตัวกลับนะคะส่วนมากจะมาตัวกลับนะคะ ส่วนมากนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอลถ่ายให้ดูนะคะหลังจากอัดคลิปเสร็จก็คงจะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดินทางไปสมุทรปราการนะคะนั่งรถเมล์นะคะจะนั่งรถเมล์ไป MRT ต่อนะคะ นั่งรถเมล์จะไป นั่งรถเมล์จะไปขึ้นสายสีเขียวต่อนะคะ นั่งรถเมล์ไปขึ้นสายสีเขียวต่อ ก็เลย นะคะ ก็เลยอัดคลิปเนาะเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวลงทุนไม่ทันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอลก็จะให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าบ่าวสารคามนะคะ เข้าไปนะคะ เข้าไปที่85นะคะ เข้าไปที่85เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอลให้แคปหน้าจอนะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอาจารย์แอลด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หมอชิตนะคะ พออาจารย์แอลลงรถทัวร์เสร็จอาจารย์แอลก็รีบอัดคลิปนะคะ รีบอัดคลิปให้นะคะ เป็นอัดคลิปสดๆนะคะ อาจารย์แอลก็เป็นอัดคลิปแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ อัดปุ๊บก็ลงก็รีบลงให้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอลจะให้แคปหน้าจอนะคะ ใครที่ชอบตัวเน้นก็จัดตัวเน้น ใครที่บอกว่าอ่ะจัดหมดเลยก็จัดได้ แนวทางส่วนมากจะเข้าพิเศษ แล้วก็เข้า VIP นะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากบอกได้เลยว่าชอบเข้าพิเศษแล้วก็ VIP นะคะ ถ้าใครชอบแต่ใครชอบแนวทางไหนก็จัดได้เลย ใครชอบ VIP ก็จัด VIP ใครชอบพิเศษก็จัดพิเศษ ใครชอบปกติก็จัดปกติได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอลให้แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอลให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ เห็นนะคะ เห็นใช่ไหมคะ เห็นเนาะ เห็นชัดอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้อาจารย์แอลก็อยู่ศูนย์อาหารนะคะ ก็เลยอัดคลิปแบบนี้ให้เลยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ใครชอบ VIP ใครชอบปกติ ใครชอบพิเศษจัดตัวเน้นได้นะคะ จัดตัวเน้นได้เนาะ ใครงบน้อยก็จัดแค่ตัวเน้นไป ใครมีงบที่พอลงทุนได้ก็ เอางบที่ เอาที่8คู่ได้เลยนะคะ ใครชอบตัวไหนจัดไปนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้โชคดีโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ